ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณซันนี่ยูโฟนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าคุณซันนี่ได้เสียชีวิตลงแล้ว คุณซันนี่เนี่ยเป็นนักร้องดังยุค เก้าสิบ นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมหลายคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเสียชีวิตแล้ว ต้องบอกว่าคุณซันนี่เนี่ยเขาอายุ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ป่วยเป็นโรคไทรอยด์ค่ะ และก็ยังทราบมาอีกว่ามีอีกหลายโรครุมเร้าเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็โรคเอ่อเนื้อร้ายในช่องท้องค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และเขาเนี่ยได้ล้มป่วยมากว่า สอง เดือนแล้วนะ และเขาเนี่ยไม่กล้าที่จะบอกใคร เพราะว่าไม่อยากที่จะเป็นข่าว ก็เลยนอนเหมือนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในห้องพักคนเดียวค่ะ คุณผู้ชม โดยฝ่ายนิตินะ นิติบุคคลก็บอกว่าก็มีการแบบคอยมาดูอยู่เหมือนกัน เพราะว่าก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ไหวแล้ว จนกระทั่งที่รู้สึกว่าสอง สองวันวันนี้อาการหนักมากๆ ก็เลยมีการโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ไปนะคะ ให้มาช่วยดูหน่อย พาคุณซันนี่ไปหาหมอ พอ ตกลงนะคะ คุณซันนี่ก็ตกลงว่า โอเคเขาก็จะไปหาหมอนั่นแหละ แต่คุณผู้ชมค่ะ สภาพห้องของคุณซันนี่เนี่ย บอกเลยว่ามีอุจจาระของน้องหมาสองตัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ย เต็มห้องเลยนะคะ ตัวเขาเองก็เลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปหมด เมื่อทางเจ้าหน้าที่นะ ทางร่วมกตัญญูเขามาถึงเนี่ย เขาก็มีการเข้าช่วยเหลือ และก็พาร่างลงมาจากห้องค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนนะ ตรงนี้หลายคนคือสับสนว่าเขาเสียชีวิตคาห้องพัก ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยยังไม่เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม ก็มีการนำพาร่างเขาลงมาแล้ว แล้วก็ชำระล้างร่างกายค่ะ แต่เหมือนกับมีอาการอยู่ๆภาวะช็อกเข้ามาทำให้เขาเนี่ยหมดสติไปก็ทำการแบบปั๊มหัวใจเท่าไหร่ก็คือไม่ไหวแล้วช่วยไม่ได้นะคะ ก็เลยเสียชีวิตบริเวณด้านล่างของตึกอยู่ย่านทาวน์อินทาวน์แห่งหนึ่งแล้วกันค่ะชั้นสี่ ก็คือน่าสลดใจมากๆนะคะ เพราะว่า เอ่อทางเพื่อนเนี่ยอย่างคุณนิกยูโฟเขาก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก แจ้งข่าวเลยเป็นคนแรกๆ รวมถึงคุณมัมลาโคนิกด้วยนะคะ ที่สนิทกับคุณซันนี่ ต่างคนก็ต่างบอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าคุณซันนี่เนี่ยมีอาการป่วยหนักขนาดนี้ เพราะว่าเขาหายไปหลายเดือนเลยค่ะคุณผู้ชม ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นภาพนะคะที่ลงไว้ใน เฟซบุ๊ก ก็จะดูแบบค่อนข้างที่จะมีอายุมากแล้วนะคะ สำหรับสภาพห้องเนี่ยขอไม่เปิดเผยนะคะ เพราะเป็นภาพที่ไม่น่าดูเท่าไหร่ก็เคารพสิทธิผู้ตายค่ะ